อืมกำลังรออยู่เลย ไม่ได้เจอหน้าก็ดูนานได้ไหนวะเนี่ย ร้อยปีจะได้ โอ้ยตายเหอะ เฮ้ย เป็นบ่อยบ่อย เริ่มรำคาญละ เดี๋ยวไม่รู้จะมีแอปดีกว่านี้ไหม แอปไลฟ์สดน่ะไม่นับเอเอคอนเดอร์อนากากอันนั้นบุกเคนละ เฮ้ย มันอีกผายเลย Where is it lady เนอะ คุณพร้อมเปล่า ไม่ถึงความพร้อมอยู่ที่ไหนปะ เออ ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมนะด้วยอยู่ของ เอ็น ที หนึ่งครับวันนี้ก็มาอยู่กับ เกม Age of History 2 อีกรอบหนึ่ง ห่างหายนาน ชิบหายเลย ครับผมรู้ว่ามันจะแคลช ก็ไปด้วยไม่ก็ได้ลงคลิปแล้วก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดให้ทุกคนเห็นหน้าเห็นตากันเลย ไม่เปิดหน้าหรอก ให้ทุกคนรู้ว่าผมเนี่ย ไม่ค่อยได้ไลฟ์ อาทีก็ไลฟ์แล้วแหละ แต่ มันพัง บูเคนโคตรๆ คือผมมีปัญหากับแอปนี้มากเลย ป้ามากขรัว มากสุดๆด้วย โอเค กลับมาจุดเดิมเลยผมจะเล่าเหตุการณ์ในไลฟ์ที่ผมลบทิ้งไปรอบนั้น ว่ามันคืออีหยังคืน อืม เอาล่ะกลับมาจากจุดตรงนี้ คือผมได้ทำการเล่นไป ว่าเป็นไทยคอมมิวนิสต์แล้วตอนนี้ผมก็เป็น Great Power อันดับหนึ่งด้วย อันดับหนึ่งเป็นของแท้เลย ซึ่งก็ นั่นแหละตามสภาพดี ก็ทุกอย่างมันก็ คือเรียกได้ว่าเหตุการณ์ก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็เกิดสงครามนู่นนี่นั่น แล้วตอนนี้ผมก็โดนประกาศสงครามไปสองสามประเทศรวดเลย คืออิรักจังหวัดญี่ปุ่นแล้วก็เช็กโกสโลวาเกีย และล่าสุดในเนเธอร์แลนด์ก็ประกาศสงครามกับลาวซึ่งเป็นพันธมิตรเรา และใช่ ผมได้ออสเตรียฮังการีมาเป็นพันธมิตรเพิ่มแล้ว ไหนหน้าออสเตรีย ถ้าออสเตรียดูสภาพดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นี่ โอ้โห นี่ประกาศกับใครบ้างวะเนี่ยฝรั่งเศสญี่ปุ่นเจสโสาธารณรัฐเช็กเอ่อ สวิตเซอร์แลนด์เท่าไหร่โอ้ยป่าอากาศอะไรเยอะ แล้วก็มีไทยลาวแล้วก็เกาหลี มาเป็นพันธมิตร ซึ่งอยู่ในฐานะอักษา <laughs> อักษาเวอร์ชันใหม่ เออเจ๋ง เจ๋งมากเลย อือสภาพคือไม่ได้เลย อ่าฮะ <coughs> เพื่อ เอาละ โอ้ย พูดซะยาวและใช่ผมได้ออสเตรียฮังการีมาเป็นพันธมิตรละ ก็อยู่ในฐานะฝ่ายอักษาอักษา วี สอง พูด ฝั่งนำก็คือตัวไทยก็คือตัวเราเองลาวแล้วก็เกาหลีเกาหลีเกาหลี แบบเกาหลีเกาหลีอะ แล้วก็ก็ไปปรับแปลงอะไรเพิ่มเติมใน โหมดไอ้นี่ผมด้วย Building Sealand ไอ้โหมดสงครามกลางยุคสงครามกลางเมืองอ่ะ ผมได้ดัดแปลงเพิ่มเติมอะไรนิดหน่อยแต่ว่ามันไม่ทำงาน ผมต้องไปเล่นเซฟใหม่ซึ่งมันยังไม่เสร็จ ผมว่าจะเล่นนี้ให้จบ แล้วตอนนี้ผมก็มาถึงสามช่วงสามปีสุดท้ายด้วย ถ้าก่อนอื่นขออะไรกับเกาหลีก่อนนะ อืม ผมไม่รู้เดี๋ยวว่าควรจะไอ้นี่ไหมแบบ อยู่ทำสงครามกับชาวบ้านก่อน ในที่สุดด่านไข่วะเนี่ย ขอประกาศสงครามกับโซมาเลียและออสเตรเลีย ไม่แน่ผมอาจจะต้องประกาศแอร์หยุดทำสงครามกับไอ้นี่ก่อนไอ้สามหนอนี่ก่อน เพราะว่าตอนนี้คือสภาพอ่า ผมต้องการเยอะไอ้พวกนี้ให้หมดเลย มาลากาผมดูท่าแล้วผมไม่น่าจะเอามาเป็นพันธมิตรเพิ่มได้เนี่ย โคตรน้อยเลย น้อยแบบน้อยจัดอะ อ่าไงซะโอ้ ตรวจ ไม่แน่ผมอาจจะต้องหยุด ด่วน หรือไม่ก็ผมอาจจะต้องทำต่อก็ได้มั้ง ไม่รู้ดิทหารผมก็เยอะพอตัว ไม่เอา ไม่ประกาศกันเนเธอร์แลนด์โว้ย จะมาทำไมจะให้ประกาศกันเนเธอร์แลนด์ทำไมแล้วกองทัพผมก็จะเดิน กองทัพผมที่เดินทางเรืออยู่ไหน ทางนี้ห้าหมื่นกว่านาย มันได้เกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายครับ มากกว่ามากมายก่ายโกงอ่ะ ค่าเศรษฐกิจทุกอย่างอะไรของผมก็เรียกว่าสมดุลมากๆอะไรเอ้ยจะยุยงให้ประกาศกับเนเธอร์แลนด์มากไงวะเนี่ย เกาหลีอ่ะโอ้ ไม่เกี่ยว อ่านั่นก็เดิน น้องผมเอง เออว่ารู้ที่เพื่อนไอ้น้องที่รู้จัก เออ ช่วยผมประกาศสงครามกับใครนะ อิรักใช่ไหม น่าจะอิรักแหละ ไอ้ที่ซีเรียไม่เกี่ยว อิรัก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  ใช่ด้วย กูว่าผมสู้ผมสู้กับมันก่อนแล้วกัน ถ้าเพื่อนมันอยากให้ผมประกาศก่อนที่แลนด์มากละ เออได้ แล้วก็ต้องหูตะเคลื่อนกองทัพไปตรงนู้นอีก และและอีกฝั่งนึงคือผมอะโอ้โห ไม่ได้เสียพื้นที่นะเพื่อนผมโดนมึงหมดเลย มงกาโปเล่เลย แล้วก็เพิ่งก็ผมก็เพิ่งมารู้ว่า ไอ้ระบอบตรงเนี้ย ไอ้โคตรโคตรคอมมิวนิสต์อ่ะข้อเสียหลักใหญ่หลวงของมันมันมีเยอะ คือ ไอ้ ตัวมันเองอ่ะ จะค่อนข้างจะเงินเฟ้อง่ายมาก เงินเฟ้อง่ายแบบง่ายสุดๆอ่ะ ง่ายจัดอ่ะ อ่าแล้วกองทัพผมอยู่ไหนเอออยู่นี่ โอเค มุ่งหน้าไปหา เออเนเธอร์แลนด์เลย แล้วทำไมไอ้นี่ฝรั่งเศสนี่ อืม นิการากัว แล้วทำไมออสเตรียไม่ ออสเตรียฮังการีมันสุดยอดมากสหภาพโซเวียต อาลุงโรดแล้วมันก็ตีกับ เออเอามาดิ อ่านั่นมันประกาศเข้าใจรัสเซีย พูดตามตรงนะ ผมมีเรื่องจะบ่นด้วย คาเมราไฟฟ้าได้อะ คือผมแต่นี่ แก้ไปชั่วโมง จนผมหมดปัญญาที่เราจะทำไม่รู้จะทำไงกับมัน คือผมจะหามันไปสุดๆเลยอะ เอาทหารเยอะไปเลย เศรษฐกิจไม่พังอยู่แล้ว พัง พังยากด้วย ดูตังแสน <laughs> เกือบแสน โคตรเจ๋งอะ แต่ตรงนี้ให้เพื่อนยึดไปแล้วกัน เราจะปลูกตรง อาชิมะแล้วกัน ว่ากองทัพญี่ปุ่นแข็งแกร่งขนาดไหนอะ ผมดูเทียบก่อน โอ้โห เกรย์พาวเวอร์เหมือนกัน แสดงว่าก็มหาอำนาจแบบเดียวกับผมอะ หนึ่งมหาอำนาจ แล้วตอนนี้ผมก็เป็นมหาอำนาจ top หนึ่งด้วย ผมว่าผมจะขอดินแดนสอง สองส่วนนี้ แล้วกัน จ่ายตังค์หนักๆ เออ แลกกับ เนี่ย ใช่ปะ ไม่รู้เกาหลีจะรับไหม เพราะว่าผมให้ตังค์เป็นล้านเลยอะ แต่ไม่เป็นไร เออเราฟื้นฟูได้ เกาหลีปฏิเสธ โอ้เยี่ยมเลย ผมต้องหาทางซื้อ ยาไอ้ดินแดนตรงนี้ให้ได้ เพราะว่า ผมไอ้นี่เนี่ย ไทยแลนด์พราย จักรวรรดิไทย อารุโรด แต่ว่ายังเป็นไม่ได้ โอ้ขาดดินแดนเยอะเลยแหละ ไม่ต้องผมกำหนดยังไงอะ โอ้โหนี่อะไรวะเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์ประกาศสงครามกับใครวะเนี่ย อ๋อ อ๋อเตียขึ้นผม อ้าว my god กระจายกำลังแบบสุดยอดมาก และเหมือนว่าการประกาศไอ อิรักนี่อยู่ทางสงครามกับผมเดียว โอเคหยุดละ ขอบคุณ เดี๋ยวเราไม่ต้องประกาศอีกประกาศอีกตาย ตามผมเองถ้าผมจริงๆแต่ระบอบนี้พูดตามตรงนะ เศรษฐกิจพังง่ายมากเลยอะ ไม่ใช่ไม่ใช่เศรษฐกิจพังเงินเฟ้อง่ายมาก แล้วไอ้เงินเฟ้อคืออะไรเงินเฟ้อคือไอ้ตรงนี้จะลดเรื่อยๆ ถ้าเกิดเรามีตังค์ตรงเนี้ยเยอะเกินไป เยอะไม่ได้ด้วยเยอะเกินไปไม่ได้ด้วยโอ้โหตังค์ ภาพไฟสิบล้านหายเลย โอ้น่าเศร้า แต่ก็ช่างเถอะ น่าสมกันนะไม่รู้จะไปไหวเปล่า โห โอ้ บุกตัวเลย ยา เอาไปตรงนี้ไม่ได้เพราะเราก็ไปกันที่หมดนี่แหละ ประจำการนิดหน่อย โคเกลียดประเทศในหมู่เกาะมากๆมากมากถึงที่สุดอะ โดยเฉพาะฟิลิปปินส์ คือไม่รู้จะทำอะไรทำไม คือโห ผมเปิดมันพลังมันต่ำไปว่ะ โหเยี่ยมเลย ผมว่า เอา จิกเดียวพอ จะไปญี่ปุ่นนี่ประกาศสงครามไทยเปล่า โห หมดเลย โอ้โหขนาดประกาศขนาดสู้กับจีนอยู่นะ ทหารแข็งแกร่งมากพูดตามตรงอะ แบบเหลือล้นอะ อัปเกรดยาวๆ โอ้ ไปละ ต้องผมว่ามันน่าจะส่งทหารมาหาผมแน่ เราต้องหาทางผ่า ผ่านเงินตรงนี้ก่อน เดี๋ยวก็อัปเกรดไป ตัวอัปเกรดเอาถ้าไม่อัปเกรดนี่ เงินเฟ้อกระหน่ำแน่ โหค่าสปีด อืม แต่ค่าเทคโนโลยีเรานี่สูงมากคือ ศูนย์จุดเก้า เลยนะ เอ่อหัวผมคุมทหารตรงนี้ดีกว่า ป้ารถอ้ายอยู่ไหน เอาเฮ้ย พามือไหนก็ค้าหายไปไหนก็แล้วจริง โว้ย โอ้ อย่าหาย เออ ไม่ คือค่อนข้างจะคลาสกับไอ้นี่บ่อยมาก แล้วทหาร หมดไหมเนี่ย อากรรม หายหมดเลย แล้วคลาสอะไรเยอะแยะวะเนี่ย ผมว่าผมจบไลฟ์นี้ไปผมน่าจะหาวิธีแก้คลาสตรงนี้ก่อน ไม่ก็ต้องเปลี่ยนแอปไปเลย ผมว่าน่าจะเป็นตรงที่เกมนี่แหละ ขยับปรับสเกลคูณห้าลงไปนะ มันไม่ช่วยอะไรเลย สุดยอด แต่ไม่เวลาผ่านไปยี่สิบกว่าเธอนี่ไม่น่าเป็นไรเยอะ ใช่ไหม และตอนนี้เวลาที่เราเล่นอยู่ในสงครามยุคสงครามกลางเมืองนั้น เหลือน้อยนิดมากเลยอะ โหลดเกม Shut up อ่าอย่างน้อยก็แก้หายห้าหมื่นก็ได้ที่ผมหาย นะ โอ้โหอย่าไปพิสูจน์กับผู้ญี่ปุ่นเลย โอ้เราไปเห็นจากอนาคตละ เราเละ สองหมื่นกว่านั้นไม่เหลือซากอะ แต่ผมจะขอดูตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกัน อากรรมเงินเฟ้อ โอ้โหเตียมันก็หายโกงเล็กน้อย ขยี้บรูไนกับอันนี้ดีกว่ามาลากา แต่ก็หนึ่งผมขออัปเกรดดีกว่า อัปเกรดทุกอย่างทุกอย่างบนโลกใบนี้ ผมต้องคอยมีทหารเยอะๆเพื่อจะได้ถ่วงตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นระบอบที่ไม่ใช่ระบอบเนี่ยมันแย่ มันจะเป็นความคิดอะไรที่ห่วยแตกมากพูดตามตรง มา ขยายตรงนี้อัปเกรดไป สร้างมหาวิทยาลัย แล้วก็ ตรงไหนน่าเยอะโอ้ หน่วงหน่วง ราคาเบอร์สอง คือเกมมันแหลกมากอะ ไม่ไม่ใช่เกมอะมันตัวแอปด้วยแหละ อ่ะ พูดงี้ง่ายกว่า ตัวแอปด้วยแหละ โอเค อะไรมาประกาศกับฝรั่งโอ้ยผมรอฝรั่งเศสประกาศใส่หน้า อันตรงนี้ผมขอรวบรวมกองกำลังทหารก่อน หมื่นห้าไปสองหมื่นตรงนี้ไป ห้าพัน อัปเกรดไป เพิ่มความสุข ทุกคนจะได้มีความสุข สร้างโอ้โหเฟสติวัลใหม่โค ฟลุก อ๋อรู้วิธีพานไงมีวิธีละ แต่แป๊บหนึ่ง ขอดูนี้ก่อน เอาโอเคครับ เอ่อ แบ่งไปตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้ไปหมดเลย อ่าโอเค อ่านั้น ผมขอซื้อแล้วกัน ซื้อตรงนี้ ผมจะตรงนี้ มากๆด้วย ไป ประกาศคือส่วนนี้นี่แหละ โอเค บอกว่าจะได้นะ ขอลองเลยเกาหลีรับข้อเสนอเถอะข้อเสนอดีมากนะได้ต่างครึ่งล้านห้านะ สาธารณะเช็คอะไรไร้สาระ เกาหลีปฏิเสธโอ้ย ไม่คิดหน่อยเนาะ โอ้ my god แล้วผมนี้ อ๋อ อาเตีย ทางฟรีๆ โชคดี ใครๆก็ชอบของฟรี อู้ ไป ตรงนี้ไป เพราะว่าตรงนี้น่าจะเป็นโกของออสเตรียใช่ เหมือนเรามาช่วยกู้ กู้หน้า เราคืออาสาเราจะยิ่งใหญ่และเราจะแข็งแกร่ง อืม อืม ไปไม่ถึง เออ แต่เอาตรงนี้ได้ สายโยเซวชิงโอ้โห รับไม่ได้ โอ้ย หมายถึงผมนี่แหละรับไม่ได้ เมืองหลวงสวิตเซอร์แลนด์ไปสักสามพัน ตรงนี้ไป เราเป็นช่วงคลายสุดท้าย แล้วเกมมันแหลกไปไหนวะเนี่ย อ่า แล้วก็ถ้าเกิดจบตรงนี้ไปผมจะเล่นประเทศไหนต่อ ผมมีแผนว่าผมน่าจะเล่นอิธิโอเปียเลยแหละ รีบแซ่บ เราต้องรวบรวมกำลังตรงนี้ไป อ่า แล้วก็พัฒนาประเทศต่อ อ่า เรามาดูสเต็ปพื้นฐานของประเทศไทยกัน ให้โคตรคอมมิวนิสต์ ผมว่าผมดูเลยรวมดีกว่า ประชากรมีอยู่หกล้าน เราประชากรเยอะสุดเลย กายเมืองหลวงมัน บุกตีเมืองหลวงให้พังทลายไปเลย หวาดระแวงแวงแวง โหนี่ปีบ้าเลยวะเนี่ยอุปการคลหนาว ไอ้อะไรวะองครักษ์อังกฤษไอ้ เขาเรียกว่าอะไร อ๋อ ไอ้เนี่ย หนึ่งใน เครือจักรภพอังกฤษได้โดน ประกาศสงครามใส่มาลากา สิ่งสุดยอดมาก เราแข็งแรงเราคือ the stronger วันไอ ไอมันฝรั่ง